สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า
กลับมาติดตามรับชมรายการข่าวห้ามิติในช่วงต่อไปครับท่านผู้ชมครับเราพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดยะลาที่จังหวัดยะลาครับกิ่งกาชาดอำเภอเบตงร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาออกรับบริจาคโลหิตนอกสถานที่เพื่อสนับสนุนปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองให้เพียงพอกับความต้องการของผู้ป่วยในโรงพยาบาล ในพื้นที่และช่วยเหลือทหารตำรวจอสและชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ในวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาครับที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเบตงจังหวัดยะลานายอิสมาแอ ยะโสกะ นายอำเภอเบตงได้มอบหมายให้สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเบตงร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาโรงพยาบาลยะลาโรงพยาบาลเบตงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเบตงได้ร่วมกันออกบริจาคโลหิตนอกสถานที่มีตัวแทนจากหน่วยงานในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านและครูนักเรียนนักศึกษาประชาชนจิตอาสาได้เดินทางมาบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องเพื่อสนับสนุนปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองให้เพียงพอกับความต้องการของผู้ป่วยในโรงพยาบาลในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อช่วยเหลือ ผู้ป่วยด้วยโรคต่างๆที่จำเป็นจะต้องใช้โลหิตในการรักษาในการต่อชีวิตให้กับผู้อื่นและช่วยเหลือทหารตำรวจอสและชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ เสริมสร้างจิตสำนึกสาธารณะในพื้นที่ เพื่อช่วยเหลือสังคมโดยมีแพทย์และทางเจ้าหน้าที่ได้มีการจัด กำลังสำรองอย่างเต็มที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับ ประชาชนให้คำแนะนำกับผู้บริจาคในทุกขั้นตอนตั้งแต่กรอกเอกสารตรวจวัดความดันเจาะเลือดจนถึงกระบวนการบริจาคและการพักฟื้นหลังบริจาค โดย ผู้บริจาคเลือดนั้นเนี่ย ต้องเป็นที่ ต้อง มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงหกสิบ ปีมีน้ำหนักประมาณ สี่สิบแปด กิโลกรัมขึ้นไป จะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมพักผ่อนอย่างเพียงพออย่างน้อยเนี่ยหกชั่วโมงหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันแล้วก็ดื่มน้ำประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ซีซี ก่อนและหลังบริจาค งดสูบบุหรี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงงดแอลกอฮอล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เจาะผิวหนังสักรายลบรอยสักและระยะเวลาสี่เดือนไม่อยู่ในระหว่างการรับประทานยาปฏิชีวนะยาป้องกันเลือดแข็งตัว ไม่ได้รับการถอนฟันภายในเจ็ดวันหรือขูดหินปูนภายในสามวันก่อนจะบริจาคเลือด ก็ไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศไม่มีอาการไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกเหนื่อยหอบไม่มีความเสี่ยงต่อการติดโควิดสองพันสิบเก้า หากเป็นผู้หญิงก็ไม่ได้อยู่ในระหว่างที่มีประจำเดือนหรือตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรและแจ้งแพทย์หากมีประวัติทานยานะครับนายอำเภอเบตงจึงขอชวนชวนพี่น้องชาวเบตงที่มีสุขภาพดีร่วมบริจาคเลือดเพื่อช่วยเหลือ นะครับ และก็ช่วยเพิ่มปริมาณเลือดสำรองสำหรับ ช่วยชีวิตผู้ป่วยฉุกเฉิน แล้วก็ผู้ป่วยที่รอผ่าตัดรวมถึง ผู้ป่วยโรคเลือดที่จำเป็นต้องใช้เลือดสามารถ ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถ ไปบริจาคได้ที่โรงพยาบาลเบตงหรือศูนย์รับบริจาคโลหิตทั่วประเทศไทยนะท่านนายอำเภอฝากมานะฮะ ที่จังหวัดยะลา